ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง อุปมาแห่งวิญญาณ เป็น อุปมาที่พระศาสดาทรง ยกนำมาใช้กับ ลักษณะของวิญญาณว่าวิญญาณเนี่ย เปรียบเหมือนอะไรนะ ซึ่งวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมมา เป็นธรรมที่ เกิดจากเหตุอาศัยเหตุ ไม่มีเหตุ ปัจจัยแล้ววิญญาณเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นอันนี้เป็น เรื่องของอุปมา นะ ซึ่งจิตมโนวิญญาณเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาศัยกัน ในการเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยนะก็เป็นสิ่งเดียวกัน พระองค์ตรัสว่า ภิกขุทั้งหลาย นักเล่นกลหรือลูกมือของนักเล่นกล พึงแสดงกลที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง บุรุษผู้จักขุ เห็นกลนั้น ย่อมพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นอยู่เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ กลนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้เลย ก็แก่นสารในกลนั้นจะพึงมีได้อย่างไรแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ฉันนั้นก็เหมือนกัน วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม ภิกขุเห็นวิญญาณนั้น ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อภิกขุนั้นเห็นอยู่ เพ่งพินิจ พิจารณาโดยแยบคายอยู่ วิญญาณนั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้เลย ก็แก่นสารในวิญญาณนั้น จะพึงมีได้อย่างไร อันนี้พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรง ชี้ให้เห็นถึงสัจจะความจริงของวิญญาณ นะว่าวิญญาณนั้น เป็นของไม่มีแก่นสารเป็นของว่างเปล่านะมีการเกิดขึ้นมีการดับไปเป็นธรรมดา นะ